สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะคลิปนี้ต่ายชวนทุกคนมาปลูกบวบนะคะอันนี้เป็นต้นกล้าบวบค่ะที่ต่ายเพาะเองนะอยู่ใน กระถางนะคะทั้งหมด4ต้นด้วยกันค่ะ เนี่ยก็จะมีเมล็ดที่เขาไม่งอกก็มีนะคะนี่ เมล็ดบวบที่เราหยอดไปนะคะไม่งอกนะก็จะมีต้นที่ไม่งอกขึ้นมานะคะก็เป็นปกติเนาะ ทีนี้ต้นบวบเนี่ยแต่ยังไม่ได้มีเวลามาย้ายสักทีค่ะต้นเขาเลยค่อนข้างสูงหน่อยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเรามาย้ายได้นะคะแล้วก็รากเกิดปัญหาแล้วรากลอยนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยว่างที่จะมาย้ายนะคะเวลานี้เป็นเวลาเย็นว่างพอดีเลยได้มาย้ายค่ะวันนี้แต่จะย้ายปลูกลงในล้อยางค่ะนี่เลยเตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะคลุกดินบำรุงดินรอแล้วนะคะมีทั้งใบก้ามปูปุ๋ยคอกหมักค่ะทุกคน ใส่ไป เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยนะคะต้นบวบ ต้นกล้าบวบค่ะ ก็ค่อยๆ เดี๋ยวไตยกมาตรงนี้มางัดกันตรงนี้นะคะ ค่อยๆงัดมาเนาะ แต่เองก็เสียวรากเขาจะขาดเหมือนกันนะนี่ ได้มาแบบนี้เดี๋ยววางไว้ก่อนจะปลูกในล้อยางนะคะชุดนี้ แล้วเราค่อยขึงเชือกให้เขาเลื้อยเอาค่ะ ขึงเชือกหรือไม่ก็เส้นเอ็นนะคะ ให้เขาเลื้อย ขึ้นไป ได้แล้วต้นที่2นะคะโอ้ กระถางนี้มี5ต้นด้วยกันค่ะ ต้นที่3เดี๋ยวไต่ตักออกมาก่อนนะคะ ต้นที่4ค่ะ เบามือค่ะ เราเองก็เสียวค่ะทุกคน ต้นที่5ค่ะ อ้าวนี่ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอาออก ข้างนอกก่อนนะแล้วก็เอากระถางออกเดี๋ยวเรามาปลูกกันค่ะ สำหรับ ต้นแรกนะคะเดี๋ยวต่ายจะลงจุดนี้ เวลาปลูกบวบนะคะเดี๋ยวต่ายก็จะ ขึงเชือกค่ะให้เขาเลื้อยตามเชือกค่ะ ขุดไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ ปุ๋ยคอกนะคะไม่ใช่ปุ๋ยคอกสิเป็นปุ๋ยหมัก ใบก้ามปูค่ะนี่ค่ะปุ๋ยหมักใบก้ามปู ใส่ไปสักหน่อย ก็วางต้นกล้าไปนะคะ ตอนที่เราปลูกแรกๆเนี่ยต้นเขาก็อาจจะเอ็นเอียงดูไม่ค่อยสวยงามค่ะทุกคน แต่เดี๋ยวสักพักเขาก็จะตั้งตัวได้นะคะต้องให้เวลาเขาหน่อยนะ มาค่ะต้นต่อไปค่ะ จะปลูกตำแหน่งนี้ ก็ ใส่ปุ๋ยลงไป ตามด้วยต้นกล้า แล้วก็กลบดินเลยค่ะ1ล้อยางแต่จะปลูกสัก4ต้นนะคะ เดี๋ยวให้ต้นเขาตั้งตัวได้นะคะ แต่จะเอาเชือกมาขึงนะคะ เชือกเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ให้ต้นเขาตั้งตัวได้ก่อน ฟื้นตัวก่อนนะคะ ทำไมถึงต้องรอให้ต้นเขาตั้งตัวได้แล้วค่อยขึงเชือก ก็เพราะว่าหนวดเขามือเขาจะได้จับนะคะ แต่อาจจะเรียกไม่ถูกนะ บางทีเรียกหนวด บางที่ก็เรียกมือจับของต้นไม้ของต้นพืช เนี่ยค่ะ มือจับความหมายของต่ายเนี่ยก็คือพวกหนวดหนวดเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะยึดเกาะ ได้แล้วค่ะ 4 ต้นนะคะ มองเห็นกันไหมเอ่ย ขอปรับกล้องนี่ค่ะ 1 2 3 4 นะ เดี๋ยวเราไปที่กระถางต่อไปกันค่ะ หมุนมาทางนี้นะคะ พอดีวันนี้ถ่ายคนเดียวนะคะ ไม่มีคนช่วยจับเนาะ นี่ค่ะ อีกต้นหนึ่งนะคะ เมื่อสักครู่เรามีต้นกล้า 5 ต้นนะคะ จุดนี้เลย ใส่ปุ๋ยไปหน่อยค่ะ คลุกเคล้ากันหน่อย นี่ค่ะ ล้อยางนี้เราจะได้แค่3ต้นนะคะทุกคน เพราะว่าต่ายมีต้นกล้าเหลืออีกแค่2ต้นเท่านั้นเอง นี่ค่ะ ก็ให้เห็น กัน ทุกขั้นตอนเลยนะคะ ว่าต่ายทำยังไง อันนี้เป็นต้นกล้านะคะ ที่อยู่ในกระถางอีก2ต้นนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะ งัดเขาขึ้นมา นี่ค่ะ พยายามกลบ อย่าให้รากเขาลอย อีกต้นหนึ่งจุดนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆจะมองไม่เห็นนะคะ ขอถอยกล้องนิดนึง เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพรวมอีกทีนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นต้นบวบนะคะ ที่เราได้เพาะค่ะทุกคน ปลูกแล้วในล้อยางเป็นที่เรียบร้อยทั้งหมด2ล้อยางด้วยกันนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามารดน้ำกันค่ะ ต่ายก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ บำรุงราดรดตั้งแต่ขั้นตอนแรกที่เราย้ายต้นกล้าเลยค่ะ เอาละค่ะ เตรียมน้ำลงในบัวรดน้ำแล้วนะคะ นี่ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขย่าก่อนใช้ทุกครั้งค่ะ แล้วก็เทลงไปนะคะ กะกะเอานะคะ ประมาณ 3-4 ช้อน คนให้เข้ากันค่ะ ราดรดได้เลย รดครั้งแรกก็พยายามรดให้ชุ่มหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ต้นบวบของเราทั้งสองกระถาง ทั้งสองล้อยางค่ะ เดี๋ยวให้ต้นเขาสดชื่นตั้งตัวได้นะคะ ให้แน่ใจว่ารอดนะคะ เราก็จะทำการขึงเชือกค่ะ รดครั้งแรกรดเยอะๆเลยนะคะ รดให้ชุ่มค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็ชวนมาย้ายบวบนะคะ จากที่เราได้หว่านเมล็ดไปนะคะ ได้เพาะต้นกล้าไปค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวต่ายก็จะอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าบวบที่เราปลูกในวันนี้นะคะ เขาจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ